ดูต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินแค่ชื่อ ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นลักษณะยังไง อันนี้คือต้นยูคาลิปตัสค่ะ ยูคาลิปตัสนะคะ ยูคาลิปตัสเนี่ยเขาอาจจะไปทำผสมในการทำยาหม่องหรือว่าน้ำมันหอมระเหย หรือว่าป้องกันยุงก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นของเขาเวลาที่เขาแก่จัดได้ขนาดเนี่ย เขาก็จะนำต้นไปส่งที่ทำกระดาษกระดาษนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นยูคาลิปตัสนะคะ ต้นยูคาลิปตัส กลิ่นเขาก็จะแบบว่าเหมือนน้ำมันยูคาลิปตัสเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านเคยซื้อไปทาถูหรือว่าไปใช้นะคะ ดมเนี่ยค่ะ ต้นยูคาลิปตัสก็จะเป็นลักษณะแบบแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีทรงพุ่ม แต่จริงๆเนี่ยเขาจะต้นสูงมากเลยนะคะ ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็จะแบบเรียวๆ เนี่ยค่ะ ก้านจะมีสีแดงๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็รอย อ่า เขาตัดไปเข้าโรงงานแล้ว แล้วก็เขาก็จะแตกกิ่งมาหลายๆกิ่งเลยนะคะ แล้วก็กิ่งที่แตกเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น อ่า ลำต้นที่ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นยูคาลิปตัส อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นเม็ด เม็ดนะคะ เป็นเม็ดยูคาลิปตัส เขาก็นำไปเพาะเนี่ย บางทีก็ อ่า มันก็ขึ้นเองเวลาที่ฝนตกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเม็ดมันร่วงนะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายๆมากเลยทีเดียว แล้วก็ต้นเนี่ย เขาก็เอาไปใช้แบบว่างานที่ อ่า ก่อสร้างหรือว่าไปทำโครงสร้างนะคะ แบบไม่ถาวรนะคะ เพราะว่าไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยเขา อ่า ไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่างานก่อสร้างอ่ะ ก็จะไปทำนั่งร้านนะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าบางบ้านก็ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มนะคะ ถ้าอยู่ในร่มนี่ก็อยู่ได้เป็นเกือบสิบปีนะคะ ถ้าเกิดว่าไม้ที่แก่ๆจัดหรือว่า อ่า ได้ อ่า ได้แบบว่าเกิน เกินอายุเนี่ย มันก็จะมีเนื้อ เนื้อแข็งนะคะ ก็ไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ต้องใช้งานใน ในร่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตากแดดเนี่ย ไม่ ไม่แนะนำให้นำไปใช้นะคะ เนี่ยค่ะ ตากแดดตากฝนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในร่มใช้งานในร่มน่ะดี ไม้ ไม้ยูคาลิปตัส ถ้าเกิดว่ามันได้อายุในการ อ่า แบบว่าสามารถตัดได้ไปใช้งานได้นะคะเนี่ย หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะ ต้นยูคาลิปตัส ต้นยูคาลิปตัสเป็นยังไงนะ แต่บางท่านก็อย่างที่บอกไปเคยแต่ได้ยินน้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะ มันจะเป็น อ่า ลักษณะแบบนี้ แล้วก็วิกนะคะ ถ้าเกิดว่าสมัยก่อนเนี่ย วิกวาโปรับนะคะ เด็กๆเคยใช้หรือว่าตัวเองเคยใช้เนี่ยนะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันยูคาลิปตัสด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นยูคาลิปตัส ค่ะ ก็ปลูกเป็นแนวเขตรั้วได้ ไม่ต้องไปใช้ไม้ที่ไหนนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าลำต้นมันสูงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ลวดหนามมาต่อกับต้นได้เลย นะคะ ไม่ต้องหาเสาหลัก ต้นยูคาลิปตัส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้าฝนตก ไม่ทราบว่าหลายพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างคะ แต่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เกษตรกรดีใจนะคะ เพราะว่า ก็ปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็งามนะคะ หลายพื้นที่ก็เริ่มหว่านข้าวไถนากันแล้ว แล้วก็บางพื้นที่เนี่ย ก็เริ่มจะ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อยนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาช่วงนี้ ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ขอบคุณค่ะ